Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving. Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? If the world was ending. If the world was ending.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง waworld Official ค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องเสียงเบานิดนึงนะ เพราะว่าเราอยู่ในเซ็นทรัลนะคะ ตอนนี้แม่กำลังมาเลือกชุดที่จะไป งานกันนะคะ แต่ว่างานอะไรเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ ก็วันนี้นะคะเป็น vlog ที่เป็นการเปิดตัวแปลกมาก แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานมาก เป็น vlogmas นะคะ ก็คือเป็น vlog ในช่วงคริสต์มาสนั่นเอง ที่จะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศในช่วงคริสต์มาสเนาะว่าวาทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนาะก็จะพยายามรวบรวมมาให้ในทุกๆวันก็จะแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่วามาเดินซื้อของกับคุณแม่นะคะ <laughs> ซึ่งคุณแม่ก็หาชุดมาประมาณ 3 ห้างแล้วยังไม่ได้ อันนี้เป็นห้างที่ 3 แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณแม่จะได้ของหรือเปล่า เป็นชุดธีมสีน้ำตาลครีมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีถูกใจหรือเปล่า มีบางอันถูกใจนะทุกคน แต่ว่า 15,000 อย่างเงี้ยก็โอ้โห สตันไปเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณแม่จะถูกใจตัวไหนนะ
If the world was ending. Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm
แม่ขอชิมหน่อย อร่อยไหม สั่งโกโก้แบบนี้ อืม อร่อยไม่ได้ชอบกินมอคค่าเพราะว่ามอคค่ามันอร่อย มันไม่หวานด้วยเพราะว่าแบบ น้ำเชื่อม3ปั๊มปกติใส่5ปั๊ม
If the world was ending. It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling
ตอนนี้นะคะทุกคนวาก็อยู่บ้านแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาแล้ววาก็สั่ง เล็บปลอมมานะคะ อันนี้เป็นของร้าน Once Nail Chip สีแล้วก็ลายนะคะ จริงๆมันมีเยอะมาก ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมลายเขาก็จะมีแบบ Santa Claus อะไรอย่างเงี้ย ลายแบบว่าต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก อันนี้วาก็เลือกเป็นสีแดงมา เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสเนาะ แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งทุกคนก็คือว่า คือว่าอยากติดสีแดง เพราะว่าไม่เคยทำเล็บสีแดงมาก่อนเลย แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสมันก็น่าจะเข้า แต่ทีเนี้ยจำได้ไหมที่ว่าบอกว่า ธีมงานมันคือธีมสีครีม น้ำตาลใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะถ้าเราติดสีแดงไปอะกลัวว่ามันจะแบบ มันจะเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชั่งใจว่าหรืออาจจะติดสีขาวไปก่อน แล้วก็พอจบงานช่วงคริสต์มาสปลายปีเนี่ยก็จะมาติดสีแดง ว่าจะติดสีอะไรดีวะทุกคน <laughs> สีขาวแล้วกัน
Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving. Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? If the world was ending.